สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับออม สาวกุมภาวาเมลเบิร์นนะจ๊ะ วันนี้ กินไปเบาไปนะจ๊ะอาจจะไม่ได้เบาหลาย ขอใส่มือนะจ๊ะ เห็นในรายการก็กินมือจะแซ่บ นี่กินผัด ผัดหมูใส่ ใส่ขิง ใส่กะทิ ใส่แครอทหัวหอมใหญ่ ใส่พริกแกงจ้ะ มีน้ำพริกมั้ยจ้ะ พริกปลาทูน่า เฮ็ดเองจ้ะ เป็นไงเนาะ อืม อันนี้ไม่เอาเรื่อง ติดโควิดน้ำลูกให้ฟังนะจ๊ะ ลูกใกล้ เก้าขวบไปโรงเรียน ติดโควิดมาจากโรงเรียนจ้ะ แล้วลูกสาวมันฉีด วัคซีนไฟเซอร์ไปเข็มหนึ่งเลยจ้ะก่อนที่ไปโรงเรียน ได้ฉีดไฟเซอร์ไปอยู่เข็มหนึ่ง ไปโรงเรียนเพราะไปโรงเรียนประมาณสอง สองอาทิตย์ อืม มันจ้ะ น่าสิสามอาทิตย์คิดว่า จ้ะ ติด กูโทรกูมาโทรมาบอกว่าหามาหับลูก เลยไปรับลูก กลับมาบ้าน โรงพยาบาลเขาก็ปวด มีการปวดหัว มาถึงบ้านเขาก็ ขอโทษขออภัยจ้ะเขาก็เขาก็ฮากเขาก็อาเจียน เมื่อวาน แบบนี้เป็นอาการคือโควิดเลยจ้ะเวียนหัวกับอาเจียน อันนี้นะ ตรวจไม่เจียงตรวจอยู่บ้านจ้ะซื้อมาไว้ พวกแนวตรวจ โควิดสามีมันนำจ้ะมาจากบริษัท ตรวจบ่พ้อ บ่พ้อโควิดจ้ะ มาที่ไง ก็ตรวจ ตอนนี้มาแรงมีไข้จ้ะไข้ขึ้นฮอดสามสิบแปด มันก็เขากินยาพารา มันก็ลงจ้ะ ถ้ามันลง ไข้ขึ้นอีก ลงหกชั่วโมงไข้ขึ้นอีก ไข้จะขึ้นขึ้นลงลงเลยจ้ะ มัน แต่พอสุภาพขออภัยจ้ะกินมือ กินหอดบาท อืม ไข้ขึ้น นี่มันสามารถกับ ไข้ก็ขึ้นขึ้นลงลงคือเก่าจ้ะ สามแปด หกหกชั่วโมงก็ขึ้นเหมือน ลงเอง ก่อนจะไปโรงเรียน ไว้ไปเขาไปโรงเรียนจ้ะนี่โทรไปลากโทรไปลากครูเขาแบบตรวจโรคอีกกันนะ แม่นบ่ ก็เลย ตรวจอีกทีหนึ่ง <laughs> บ่พ้นจ้ะ เป็นโควิด คุณสองขีด positive เลยโทรไปบอกครู ว่า โควิดเป็นโควิดเด้อ ต้องโทรบอกโรงเรียนนี่จ้ะว่า ไอ้ผู้ใดไปอยู่ไกลเลยน้ำโควิดเขาสิได้ บอก โดยเฉพาะของโควิดเขาสิบอกเลยจ้ะต้องตรวจ เขาต้องให้ตรวจทุกคนก่อนจะไปโรงเรียนเหมือนกัน ว่าในของมีคนเป็น ว่า กินไปบอกไปจ้ะข้าวเต็มปาก แต่ว่าเขาว่า อ่า ผู้ใดติดโควิด ก็คือไข้หวัดใหญ่จ้ะ ผมว่ามันแม่นอยู่จ้ะ ว่าตอนลูกชายเป็นคล้ายๆไข้หวัดใหญ่จ้ะมันน้ำมูกหน่อยนึง บ่ไอนั่นน่ะ แล้วก็บ่ปวดหัวจ้ะมื้อที่สองมาบ่ปวดหัว แต่มีไข้ซื่อเขาก็เล่นตามปกติจ้ะ มันมีว่าซึมเศร้ามีหยัง เฮ้อ มันก็เลย โทรไปบอกโรงเรียนนะจ้ะบอกต่อ ว่าก็เป็นติดโควิดเด้อ ว่าจั่งซี้เขาก็ถามว่าไปไสมาไสบ่เอาจากเลิกโรงเรียนบ่ เขาต้องบอกมันทุกอย่างเลยจ้ะ ว่า บ่ได้ไปไสบ่ได้พบปะไผคือตรงมาบ้านเลย จากนั้นบ่ได้ออกไปไสเลยจ้ะซื่อๆคือชาวบ้าน เขาก็ถาม เรากรอกข้อมูลลงไป เขาจะส่งให้กาประเมินนะจ๊ะ นั่นน่ะ สองมื้อ มื้อสองมื้อ ไข้คือเก่าจ้ะมันจะไข้ขึ้นไข้ลงสามแปด สามหกสามแปดสามหก สร้างจะเป็นเสือจ้ะสามแปดสามหกสามแปดสามหกตลอด ไข้ขึ้นขึ้นลง มื้อที่สองมา นุ่งขึ้นมา เขาจิตเขาเป็นไข้เอก น่ากินยาก่อนนอนไหมจ้ะ เนาะเสียนอนหลับสบาย เขากินยาก่อนนอนพารา เราไม่ไข้ บ่เกินหานาทีหรือชั่วโมงหนึ่งเนี่ยจ้ะ เหงื่อ เหงื่อออกเต็มตัวเลยจ้ะเหงื่อลูกชายหัวนี่เปียกหมอนเปียกเขาไปเบิ่ง สามีเขาไปจับเบิ่งลูกอู้ เปียก เปียกไปทั้งตัวเลยจ้ะน้ำโตน้ำหัวเปียกหมอนเปียกจนได้เปลี่ยนหมอนให้ สามีเขาว่าอุ้ยดีแล้วนี่แหละดีคือมันพิษไข้พิษโควิดมันขับออกจากเหงื่อจ้ะ บางคนก็เป็นจั่งซี้เด้อจ้ะ บัดนี้พ่อสามีของไอ้ผมเลยบอกว่า นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็พรุ่งมื้ออื่นเขาก็เซาว่าซั่นแม่นอีหลีจ้ะพอเหี่ยวออกมื้ออื่นนำมื้อเช้ามาได้กินยาพาราอยู่เที่ยวเดียวจ้ะยาพาราก็หมดพอดีเลยจ้ะของเด็กน้อย มันก็ไปไสบ่ได้ถูกกักตัวหมดทุกคน ไปบ่ได้โทรสั่งยาก็เป็นมื้อสองมื้อเขาสิมาส่งอือจ้ะเซากินยานำมื้อเช้าอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นมาช่วงบ่ายมาบ่มีไข้เลยจ้ะไข้ก็บ่มีอาการกลายเป็นแบบปกติเช็กเช็กวัดไข้อยู่มีเครื่องวัดไข้จ้ะเช็กเบิ่งเรื่อยอยู่ปกติจ้ะบัดนี้ตกยามคืนมาตอนเด็กน้อยมักไข้ยามคืนจ้ะต้องได้นอนเฝ้าลูกแม่นบ่ล่ะจ้ะเฝ้าเช็กตลอดหมดคืนเมื่อยเมื่อยพี่น้องบ่ได้หลับบ่ได้นอนสองสามคืนย้านย้านเขาช็อกย้านหยังเนาะมันบ่มียากินให้กินแต่ยาพาราโรงบาลก็บ่ได้ไปยาก็ฉีดแค่เข็มเดียวห่วงบัดนี้พอลูกเป็นมันสองสามมื้อผมติดนำลูกจ้ะเพราะว่าบ่ใส่หน้ากาก <laughs> ติดนำลูกไปคลิปนี้สิยาวจักหน่อยเด้อจ้ะอย่าว่ากันเด้อฝากกดติดตามเบิ่งเด้อจ้ะมันเป็นความรู้เลยจ้ะสำหรับเราสิมีลูกอันมันเป็นตรวจยามมื้อคืนบ่พ้อว่ารู้สึกว่าเป็นเจ็บๆคอจ้ะคือเรียกว่าเป็นเป็นคอแห้งๆกลืนน้ำลายเป็นเจ็บๆบ่เจ็บคอหลายดอกจ้ะมันหั้นเป็นแปลกๆดอกรู้สึกว่าปากแห้งตลอดกินน้ำหลายปานใดปากมันก็เป็นแห้งๆแหมจ้ะเรารู้สึกแปลกๆสามีบอกว่าตรวจดิมีเครื่องตรวจหลายอยู่เราตรวจบ่พ้อเลยจ้ะยามมื้อแลงบ่พ้อว่าโอ๊ยบ่เป็นดอกติดีใจเลยล่ะว่าบ่เป็นตรวจบ่พ้อตื่นยามมื้อเช้ามาหือเจ็บคอเจ็บคิง <laughs> เจ็บเออเราสิรู้สึกเองเนาะจ้ะเป็นเจ็บปวดนำกระดูกมันบ่ปวดหลายดอกจ้ะมันเป็นปวดปวดเมื่อยๆนำกระดูกจ้ะก็บอกสามีว่างั้นขอตรวจอีกจักเทื่อเด้อมันรู้สึกว่ามันก็สิ ตรวจ ติดดีจ้ะ ติดโควิดน้ำลูกได้เลย อือหือ ผมบ่มีไข้ ถ้าว่าไข้ เขาบอกว่าเขาบอกถึงว่ามันต้องขึ้นเท่าไหร่ ว่ามันขึ้นแค่สามสิบเจ็ดจุดสาม มันคือสูงสุดจ้ะ ว่าความไข้แล้ว ตอนเมื่อย มันปวดแขนปวดขาจ้ะ อืมมันไม่แห้ง มันจ้ะโอ้ย กินยาพารา รู้สึกมากสิน้ำไหนกินยาพาราอ่ะ ตอนเมื่อยจ้ะเมื่อยง่วงเหมือนเมื่อย เฮ็ดเวียกในบ้านในบ้านนี่ปกติจ้ะ เฮ็ดกับข้าวให้ลูกเฮ็ดกับข้าวให้สามี เฮ็ดให้ของเฮ็ดให้หมาหน่อยนำเมียนเรือน ซักผ้าอิหยัง เมื่อยสิเมื่อยแรงอยากจะไปนอนจ้ะอยากนอนอย่างเดียว อยากนอนคือต้องไปนอนเลยจ้ะ นอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง ตื่นขึ้นมาก็ดีขึ้นจ้ะ พอดีขึ้น อืม สักพักหนึ่งก็เข้าไปเฮ็ดเวียกจับนั่นจับนี่อีกเมื่อยขึ้นมาอีกจ้ะเป็นอีก บางเทื่อก็เป็นหนาวๆ เป็นหนาวๆอยู่ในกระดูกเข้าไปข้างในในฮอดกระดูกแล้วจ้ะมันจับเบิ่งก็ของบ่มีไข้เลยจ้ะ หนาว หนาวแบบอยู่ในกระดูกให้อะจ้ะมันเป็นไงบ่ หนาวแบบ แต่ว่าผมก็จับก็เช็คไข้คันบ่มีไข้ก็ให้หนาวต้องกินยาพาราอีกจ้ะ เอายาพาราไปอีก ทั้งต้มน้ำกินนะจ้ะ ต้มตะไคร้ ใบมะกรูดกับแบบกระชาย มีติดบ้านมาพอดีจ้ะ ต้มกินน้ำอุ่นต้มกินลงไปจ้ะ มันเจ็บคอน่ะ ต้มกินเพื่อมีก็ต้ม ถ้ามีหยังก็ต้มกินจ้ะ ในบ้านเฮาสมุนไพร ไม่ได้ต้มกันนะกินนะจ้ะ อืมต้มกิน มาให้ สองสามมื้อมา ก็ไข้จ้ะ เฮ้ยใจด้วย ย่าน <coughs> นี่เป็นคือย่านมันนะจ้ะย่านเราของเป็นหลาย ว่ามันเป็นทั้ง เบาหวาน มีความดัน บ่มีม้าม เป็นหลายโรคมั้ยจ้ะกินยาหลายพร้อม คือแต่ว่ารอดปะเนาะ เป็นไรครับเป็นเนี่ยน่ะ รอดอยู่ได้จ้ะ ความกระโดดยาฉีดยามาสามเข็มแล้วจ้ะของไฟเซอร์ บ่เป็นหรอก มันเป็นตาย้านจังเนาะ <coughs> ไม่อยากขึ้นย้านมันอยู่จ้ะ เป็นแล้วมันตาย้าน อืม ว่าซ่อนแล้วจ้ะอืม มาที่ พ่อมันเป็นสีเศร้า เศร้ามันยัง สามีกับสวดตลอดเลยจ้ะ แล้วของจมดอกยาว่า รู้สึกแบบเป็นเครื่องอีกแล้ว เป็นเจ็บๆคอ ผมว่า ตรวจ ตรวจก็บ่พอ จนหอดมือครบ เราออกจากบ้านได้หมดทุกคน สามีก็เลยออกจากบ้านเฮ็ดงาน ก่อนสิออกไปเฮ็ดงานก็ตรวจอยู่เดะจ้ะว่าต้องตรวจส่งให้กลับให้มันเบิ่ง ว่าของบ่ติดอืม เขาก็เลยตรวจส่งให้กลับไปเบิ่งบ่ติด ตกตอนบ่ายมา แล้วว่าเลาเมื่อยจ้ะ เมื่อยเจ็บคอไอ แล้วก็บอกว่ารู้สึกแบบอยากนอนคือว่าเลยจ้ะ อยากนอน แบบร่างกายอ่อนเพลียแบบคล้ายๆว่าจั่งใดก็สินอนสิหลับแหมจ้ะ เลาก็เลยฟ้าวขับรถกลับมาบ้าน กลับมาบ้านเลาว่าเลาโทรบอกอยู่ว่าเป็นฉันรู้สึกว่าบ่สำบายเนี่ยบ่สำบายตัวคือจั่งสิติด เลยถามว่าเธอตรวจบ่เลาก็ตรวจก่อนออกมาจากไอ้ โรงงานบริษัทเลาน่ะเลาก็ตรวจจ้ะบ่พ้อให้หมู่เบิ่งพร้อมว่าเอ้าบ่ติด บัดนี้ขับรถมาเลาว่าเกือบบ่ฮอดเรือนพอมาฮอดเรือนปุ๊บ ไปรับลูกชายอยู่โรงเรียนนะจ้ะ เลาเข้าไปนอนเลยจ้ะนอนแบบเลาว่าเมื่อยหลับเลยจ้ะหลับแบบเมื่อยแบบ ตื่นมา ก็ว่าเออหิวข้าวเลยเฮ็ดข้าวกับข้าวให้กิน แล้วก็ไอเลยจ้ะมาทีนี้สามีนี่คือไอเลยจ้ะอุ้ยยาวเลยจ้ะ สามีนี่ไอ มีอาการไอไอหลายจ้ะไอแบบจนบ่ได้หลับบ่ได้นอนตื่นยามมื้อเช้ามาเลยว่า ตรวจเดี๋ยวมันอีกทีนึงนะซั่น นี่ล่ะจ้ะเป็นคนบอก บ่เคยได้ยินเขาบอกว่าบางคนก็มีอาการไอบางคนมันตรวจบ่พ้อ เขาขอขอไปศึกษาเบิ่งจ้ะเขาต้องพยายามตรวจถ้าเราอยู่กับคนติดโควิดมันจั่งใดเขาว่าเราก็ต้องติด พยายามตรวจเบิ่ง ตรวจมาอีกตื่นยามมื้อเช้ามาเขาว่าบ่ไปเฮ็ดงานเพราะว่าบ่ได้นอนทั้งคืนไอนะจ๊ะแบบเมื่อยอ่อนล้า เขาว่าบอกว่าไปตรวจอีกเบิ่งดู ตรวจอีกติดค่ะ บ่ได้ไปเฮ็ดงานอีกเจ็ดมื้อ ติดแต่ว่าสามีนี่คือมีอาการไอ อ่อนอ่อนเพลียจ้ะ ส่ำนี้ล่ะจ้ะไข้บ่ค่อยมีปานใด คือกัน ไข้บ่ฮอดสามแปดแค่สามสิบเจ็ดจุดสี่จุดห้าแค่นั้น มีแต่ลูกชายขึ้นสามสิบแปด นี่จ้ะอาการบอกไว้ผู้ใดเป็นคือกันก็ ก็ลองเบิ่งนะจ้ะลองเช็กเจ้าของเบิ่งลางเที่ยเราบ่รู้ว่าเราติดดอกจ้ะเพราะว่า มันต้องรู้อยู่นำคนติดโควิดแล้วต้องศึกษาด้วยตัวเองมันจึงรู้เนาะจ้ะว่าเราสิติดโควิดหรือบ่ติด สามีขนาดอยู่นำลูกมาผ่านมาแล้วอยู่นำอ้อมที่แรกคิดว่าบ่ติดก็ยังติดเนาะจ้ะจนได้ไปเฮ็ดงานก็ยังคิดว่าของสิบ่ติด จ้ะ ฝากเป็นประสบการณ์ ของคนที่ว่าอยากรู้เรื่องว่าเวลาติดโควิดมีอาการจั่งใดสามคน สามอาการเลยจ้ะบ่เป็นบ่คือกัน แต่ว่าฝาก ถ้ามีหยังอยากถาม ไอ้ส่ง message มาถามอำในอั่นกุมภาวาเมลเบิร์นน่ะได้เด้อจ้ะ ฝากกดติดตามของช่องอ้อมนี่เด้อจ้ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะจ้ะจะพยายามหาเฮ็ดคลิปให้มันดีขึ้นไปเรื่อยเด้อจ้ะมือใหม่ ฝากไอ้พี่น้องฝาก หมู่ฝากพวกแต่ว่าเห็นของอ้อมก็ลองกดติดตามเบิ่งแหน่เด้อจ้ะเพื่อเป็น แนวทางที่ว่าเราจะได้ดูแลครอบครัวเวลาเป็นโควิดจ้ะฝากแหน่เด้อจ้ะเด้อ ฝากกด Subscribe เด้อจ้ะสวัสดีจ้า